สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้ พามา ดู ทีมงานนะครับว่า มีอะไรกินนะครับตอนเย็น ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีติ๊บบ่อยนะ มีติ๊บบ่อย เพราะว่าเป็นช่วงที่ ปิดฤดูกาลนะครับ สองวันที่แล้วก็
เออเบิ่งเด้อพี่น้อง
ได้ได้ได้ติ๊บนะครับจาก สมาชิกนะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็พอได้แบบ พอได้ ซื้อเป็ดซื้อ ของกินมาย่างมามากินกันนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ
เขาจะเห็นไล่เฮาล่ะ
วันนี้ก็ลาบเป็ดนะครับ วันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทิปที่ให้มานะครับ ครั้งหน้าก็ขอเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่า ดูคนทีมงานนะครับ ดูทีมงานนะครับ เยอะมากทีมงาน ทีมงาน เอ่อ สามสิบสี่สิบคนนะครับ อันนี้ยังมาไม่ครบนะครับ อันนี้แค่พ่อครัวนะครับ พ่อครัว นะครับ อันนี้พ่อครัวนะครับ เอ่อ คนที่ ไม่ใช่พ่อครัวก็ นั่งรอหรือว่านอนรออยู่ที่ห้องนะครับ ก็ วันนี้ก็มีเมนู ลาบเป็ดนะครับ นี่ นะครับ ถึงแม้จะน้อยก็ กินด้วยกันนะครับ กินด้วยกัน เพราะว่าเวลาทำงานก็ทำงานด้วยกันนะครับ สู้มาด้วยกันก็ต้องกินด้วยกันนะครับ ก็ต้องเรียกทุกคนมานะครับ ส่วนว่าใครจะกินหรือไม่กินก็อันนี้แล้วแต่นะครับ ส่วนป๋าเราก็เริ่มแบบ ได้ที่แล้วนะ ป๋าเราก็ได้ที่แล้วนะครับ วันนี้วันหยุดแกนะครับ วันนี้ แกน่าจะ เอ่อสตาร์ทตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนจนถึงวันนี้นะครับ อ่า นี่เห็นป่ะ สุดยอดนะครับ ตำนานเลยครับป๋า เรื่องม้าเนี่ย เรื่องม้าโปโลนะครับ เรื่องม้าโปโล นะครับ แกระดับ อาจารย์เลยนะ นะ ก็ ทำเสร็จเดี๋ยวก็ จะเรียก ทุกคนนะครับ แต่ก็
ไม่โดมครับแต่ละห้า
อาจจะไม่มากินทุกคนหรอกครับ เพราะว่าบางคนก็กิน
เคียนรถเฮา
กันบ้างแล้วนะครับ กว่าจะทำเสร็จก็ มันดึกนะครับ บางคนก็ รอไม่ไหวก็กินก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่เราก็ต้องเรียกทุกคนนะครับ
แถวๆจะรอดมันไม่ต้องเอาก็ได้
ก็ขอบคุณนะครับ ใครที่ให้ทิปมาก็ฝาก ฝากฝากหน่อยนะ
เอานะ
ให้มาเยอะๆหน่อยนะครับ ให้มาเยอะๆหน่อย
มองกันใส่เกมันไม่ต้องเอา
นะครับ นี่ก็พ่อครัวนะครับ พ่อครัวเรานะครับ ชอบทำ ชอบทำนะครับเนี่ย ขอขอแค่มี แกบอกว่าขอแค่มีนะ ชอบทำให้เพื่อนกินนะครับ ไม่กินไม่ได้นะ ต้องไปตามอีก ไม่กินนี่โกรธเลยนะ จอมนะครับ จอม โปรจอมนะครับ นี่ก็เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวที่ ทีมงานเรามาทำกับข้าวนะครับ นี่ก็เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็ จะเก่าๆหน่อยนะ มันหลายปีแล้วครับ แต่ยังใช้ได้นะครับ นี่ ข้างในก็ เย็นนะครับ เป็นน้ำแข็งเลย อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับที่อยู่ที่ทำกินนะครับของ ทีมงานโปโลไฮโซนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้ก็ ปัญหาที่แก้ไม่ได้นะครับ ก็คือถ้วยชามนะครับ แล้วก็ ช้อนนะครับ ตอนนี้แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ หายตลอดนะครับ ซื้อมานี่แบบกล่องหนึ่งนี่ สามสิบยี่สิบอันนี่หาย ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งอาจจะไม่ถึงนะครับ
ไม่ค่อยแจ้
ช้อนนี่แก้ปัญหายากมากนะครับ
โย่
ไม่รู้มันไปไหนนะครับ
เออ
เพราะว่าคนเยอะครับหลายคนนะครับ บางคนก็เอาไปแล้วก็ไม่เอาคืนนะ
พอได้พอได้ได้ได้สองคนแล้วพอได้
เอาไปแล้วก็ เอาไปแล้วก็เอาไปทิ้งด้วยนะ
แอลน่ะแข็งแกร่งแท้
ก็ใครที่
โอ้ยังไม่ได้นั่งเลย
เอ่อเอาไปก็เอามาคืนด้วยนะนะครับ ตอนนี้แก้ปัญหายากมากนะครับ
แอร์เย็นอยู่อ่ะ
อยากนำเสนอเขียงนะ เขียงตัวเนี้ย ให้ให้ เอฟ ซี ถ่ายดูว่ามันเป็นเขียงไม้อะไรนะครับ ปกติเขาจะเอาไม้มะขามนะ แต่ว่า อยู่นี่นะครับ ชอบกินชอบกินขมนะ ชอบกินขมก็เลย เอาเขียง ต้นกระเดา นะครับ มาทำเขียงนะครับ เนี่ยต้นสะเดานะครับ อยากบอกว่า เนื้อเนื้อเนื้อไม้นี่สวยมากนะครับต้นกระเดา เอ้า ท่านจอมยุทธ
ฝากเจ้าของช่องนั่นแหละ
ท่าน
เอานี่ก็คือเจ้าของช่องหนุ่มแซนพลัดถิ่น
วันนี้ท่าน ท่านไม่ไปท่องยุทธภพเหรอครับวันนี้
โปรโมทช่องแมว ยูทูบเบอร์เนี่ยโอ้ยเปิดแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวโปรโมทโปรโมทช่องช่องอะไรยังเกาะเฮ้ยช่องอะไรยังเกาะเว้ย ช่องอะไรยังเกาะ
หนุ่มอีสานพลัดถิ่นคนหลวงฝากช่องด้วยนะครับ
บ่
เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ่าฝากช่องหน่อยช่องช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
โอ้ชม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 มันแล้ว
ช่องอะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
หนุ่มอีสานพลัดถิ่นคนหลวงครับฝากช่องด้วยนะครับ เอฟซี
อ่าฝากฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
การคือแก่ไปยืนหนึ่งเซอะ
นี่ก็ ป๋านะครับ ตำนานนะครับเนี่ยป๋าเนี่ยตำนาน
ใส่ดังช่องเขากันแหละ แม่กินนมเขากันเขาดังเขาคนดังเขาไม่ดังก็ใช้ดันที่นมเขาแล้ว
โอ้ ลาบเลือดป่ะป๋ามาเนี่ย
ไปโรงเรียนเล็กน้อยนะ
อุ้ย สุดยอดเลยอ่ะลาบเลือด ผมจะแนะนำเขียงนะครับ ใครที่ ใครที่ เอ่อชอบกินขมนะครับเขียงต้นสะเดานะครับ
ตั้งแต่ได้เคียงตัวกระเดางานตลาดเขา
ใช้ได้ดีเลยนะ
มันแม่
เนื้อก็แข็งแข็งแบบ ใช้ได้อะนะครับ เนี่ย ไม่ ตามความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ขมนะครับ
แม่ทั้งแรงแม่ทั้งล่างเลยของแม่ของมัน
ที่เอามาใช้เนี่ยมันไม่ได้ขมเหมือนเหมือนเหมือน
งูเอียนแม่งก็
เหมือนอย่างที่คิดนะ
ของแม่ของมันแม่งแง่อุตส่าห์
นะครับ อืม สุดยอดนะครับเนี่ยดูปลา
เอออันนี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดปลา
มือนั้น
มือหนึ่งสองมือ มือหนึ่งที่ไหน
ต้นตำรับของเวียด
สองมือเลย
แล้วกระเว้าเราอ่ะ
อืมสองมือเลยป่า
เราต้องทำให้มัน ละเอียด
มันต้องอย่างนี้นะครับ
ต้นตำรับ
เนี่ย แล้วก็เอาหัว เอาตะไคร้เนี่ยไปย่างใช่ไหมป่าเอาไปย่างอีกนะครับเอาไปย่างแล้วก็มาซอยให้มันกรอบๆนะครับแล้ว
อ่า
ให้มีความหอม
ก็ อืมผสมกับเอ่อลาบนะครับ
ต้นตำรับอีสาน
ส่วนเลือดนะครับที่
อ่าเขา อ่าเขา อันนี้เอาไว้เอาไว้ใส่เนื้อนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เลือดนะครับเลือดก็จะเอาไว้ใส่ เอ่อลาบเลือดนะครับลาบเลือดเนี่ยเพราะว่าเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ
คั้นหัวตะไคร้นะครับเพราะว่าทำไมนะครับ
นี่ทำไม
ทำไมถึงคั้นหัวตะไคร้นะครับ
ทางอนุกองลัง
ก็คือ
รถไอ้
ดับกลิ่นคาวนะครับของเลือดนะครับ
กระดังกระจอกเจอ มาช่วงดวงมันจะรับนั้น
ดับกลิ่นคาวของเลือดนะครับ
แล้วไปตะแกไปอื้ออย่างนี้นะ
นะครับ
อันนี้เป็นสูตรอีสาน
นะครับใช่ใช่ใช่สูตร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 อีสานนะอีสานก็หลาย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 ภาคก็เอ้ยหลายหลายจังหวัดก็ไม่ไม่เหมือนกันนะใช่ป่ะป่ะเออ
สูตรอีสานครับ
หลาย หลายจังหวัดไม่เหมือนกันนะแต่จังหวัดจังหวัดเราทำอย่างนี้ใช่ป่ะ
รีวิวแชร์ล้วงได้สิทำ
นี่จังนี่จังหวัดผมทำแบบนี้ครับ
อืม
เนี่ย
ระดับ
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
รีวิวแชร์ลวงเนี่ยไหนๆก็ต้อง
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือต้องเอา ใบ ใบอย่างใบบักมี่ บอกใบบักมี่
ขนุนขนุน
เออขนุนเอาขนุนก็แล้วกัน อืม
ใบมังมี่เนี่ย
อืมอันนี้เอามา เอามานึ่งหรือเอามาอย่างนี่ทอดโอ้ ดูใส่หม้อนึ่งนึกว่าจะนึ่งอืม
เอาทอดให้มันกรอบ
อันนี้คือแบบสูตรเลยนะสูตรเนี่ยใครใครลาบเป็ดก็อย่าลืมนะสูตรนี้นะ
ทอดหม้อก่อน มันเย็นนะ
เอามาทอดนะครับ เอามาทอดแล้วมากินกับ ลาบเป็ดนี่สุดยอดมากนะครับ
เอ็กซ์โจเว้ยมอง
โอเคครับ
ตรงนี้โจอ่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะถ่ายตอนที่เสร็จแล้วนะครับให้ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ
บ่พักดีหั่นละบ่หั่นละ
ก็ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องโปโลไฮโซนะครับ
แก้วอยู่ไหน
พูดแกอยู่อยู่นำยูทูบเบอร์
สวัสดีครับ